ตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าโล่งมากๆนะคะบ่ค่อยมีคนเลยในมื้อนี้เนาะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าที่จะไปเวียนนานะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องนะคะ ไปยังประเทศไทยเนาะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรเลียยุโรปนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟกันแล้วเนาะ แล้วก็เดินทางมาถึงประมาณอีก10นาทีเราจะถึงสนามบินเวียนนาเนาะ เดี๋ยวเราก็จะลงจากรถไฟกันแล้วนะคะ สวัสดีครับ ตอนนี้บนรถไฟคือแบบโล่งมากๆนะคะบ่มีคนเนาะ เดี๋ยวจะไหนแม่จ๋าจะเก็บบรรยากาศในระหว่างเดินทางมาฝากนะคะ บ๊ายบาย
ตอนนี้ถึงสนามบินเวียนนาแล้วนะคะ
รอก่อนรอก่อน Wait, wait, wait. โอเค ให้ป๊าป๊าลงก่อนป๊าป๊า first.
รถไฟที่เฮามานะคะ เขาจะมาจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยนะคะ แล้วตอนนี้เฮาก็อยู่ในสนามบินแล้วเนาะกำลังรอเช็คอินนะคะ เพื่อที่จะขึ้นเครื่องไปลงที่สนามบินดูฮานะคะ และตอนนี้เท่าที่เห็นนะคะ สนามบินเวียนนาเนาะผู้โดยสารหรือว่าผู้คนในสนามบินไม่ค่อยเยอะนะคะ คนบ่ค่อยหลายนะคะ แม่จ๋าคิดว่าน่าจะปลอดภัยดีในการเดินทางครั้งนี้ค่ะ และตอนนี้เราก็เช็คอินโหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็พอมีเวลาอยู่ก็เลยพากันแวะมากินอาหารก่อนที่จะไปขึ้นเครื่องนะคะ
Wenn, dann sagst du ruhig, ja?
Danke.
พาสต้าน่าอร่อยมาก
Pasta.
โอเค ป๊าป๊า
Jamie Oliver, this one, okay? Jamie Oliver, Mama. Look.
หลังจากกินอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เข้าไปด้านในกันเพื่อจะไปรอขึ้นเครื่องนะคะ
Achtung, bitte tragen Sie Ihren FFP2 Mund-Nasenschutz und halten Sie ausreichend Abstand. Attention, please wear your FFP2 face mask and keep your distance.
ทางนี้ เออ ทางนี้เหรอ
Open now.
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เปิดให้เช็คอินนะคะสำหรับเคาน์เตอร์ของสายการบินเนาะต้องรอเวลานะคะ หลังจากที่นั่งรอสักพักเคาน์เตอร์เขาก็เปิดเนาะเราก็เช็คอินเข้ามานั่งรอด้านในแล้วนะคะ แล้วก็รอเวลาที่จะไปขึ้นเครื่องนะคะ ซึ่งต้นทางของเฮาเวียนนาเนาะเฮาจะไปลงสนามบินดูฮาดูฮาก็คือประเทศกาตาร์นะคะ ซึ่งการเดินทางนะคะจากสนามบินเวียนนาไปยังประเทศกาตาร์สนามบินดูฮานะคะเขาจะใช้เวลาเดินทางประมาณ5 ชั่วโมงนะคะ ประเทศกาตาร์นะคะกะล้อมรอบไปด้วยแบบว่าทะเลเนาะแล้วทางฝั่งพุ่นนะคะ เขาแบบว่าอากาศจะร้อนกว่าทางเวียนนาบ้านเฮานะคะ ซึ่งประเทศออสเตรียของเราก็คืออากาศหนาวอยู่เนาะแต่ว่าทางประเทศกาตาร์คือว่าอากาศร้อนนะ แล้วประเทศกาตาร์นะคะก็เป็นประเทศที่ร่ำรวยพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าเขาขุดเจาะน้ำมันเป็นอันดับต้นๆของโลกในการส่งออกเลยนะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าประเทศกาตาร์ส่วนมากเขาก็จะแบบว่าร่ำรวยนะคะ จากการดูดน้ำมันเนาะ ซึ่งเขาจะมีทั้งน้ำมันมีทั้ง
Not 100 picture, okay?
ก๊าซเลยนะคะ ในการส่งออกนะคะ สำหรับประเทศกาตาร์เนาะ ซึ่งเวลาจากออสเตรียกับกาตาร์นะคะ ห่างกันประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะซึ่งเวลาในกาตาร์นะคะ เขาจะเร็วกว่าประเทศออสเตรียนะคะ 2 ชั่วโมงเนาะ หลังจากที่เฮาไปลงสนามบินดูฮาแล้วนะคะเฮาจะรอเปลี่ยนเครื่องเพื่อจะเดินทางไปสนามบินภูเก็ตนะคะรอเวลาเปลี่ยนเครื่องก็ประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะคะ ในการเปลี่ยนเครื่องที่จะขึ้นเครื่องไปลงภูเก็ตนะคะ ในการเช็คอินเข้ามาในสนามบินเมื่อกี้นะคะก็เป็นอย่างที่สะดวกสบายมากๆ เจ้าหน้าที่เฮ็ดงานรวดเร็วมากนะคะ เพราะว่าเขาเจ้าแยกสรรปันส่วนกันออกเนาะ สำหรับใครที่ไปประเทศไทยนะคะก็ช่องหนึ่งไปประเทศไหนก็ช่องหนึ่งนะคะนู่นนี่นั่นคือแบบแยกกันเฮ็ดงานนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยรวดเร็วนะคะก็บ่มีปัญหาในการเช็คอินนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะในการเดินทางครั้งนี้นะคะ สิทธิพิเศษที่เราได้รับก็คือว่าเราเดินทางกับเด็กน้อยนะคะ ซึ่งเราจะบ่ได้ต่อแถวโดนนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเห็นเรามากับเด็กน้อยน่ะ เขาจะมาเอิ้นแล้วก็แบบว่าให้ใช้สิทธิ์แบบไปก่อนเฮ็ดอิหยังก่อนก่อนคนอื่นนะคะ หรือผู้ใดก็แล้วแต่นะคะสำหรับใครที่เดินทางกับเด็กน้อยนะคะ ถือว่าสะดวกมากๆนะคะ ตอนนี้เสียงประกาศแล้วนะคะ ได้เวลาไปขึ้นเครื่องแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเรื่อยๆนะคะ จะสังเกตว่าบ่ค่อยมีคนแออัดปานใดนะคะ เพราะว่าเขาก็แบบว่าให้เว้นระยะห่าง เขาจะปล่อยผู้โดยสารเข้ามาเรื่อยๆอิหยังประมาณนี้เนาะ เพื่อลดการแออัดนะคะ
อเล็กหนูทำไมไม่ถือกระเป๋าหนูนี่ โน
ตื่นเต้นนะคะ ทิ้งกระเป๋าแล้วโยนกระเป๋าทุกอย่างให้แม่จ๋าแล้วย้านบ่ได้ไปขึ้นเครื่องฟ้าวแล่นออกก่อนเลยนะคะ ตื่นเต้นหลาย
Oh,
เร็วๆ
ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องนั่งประจำที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือสิ่งของที่เขาเจ้าแจกนะคะ ก็จะมีหน้ากาก แล้วก็จะมีถุงมือนะคะ แล้วก็จะมีเจลล้างมืออยู่ในซองนี่นะคะ ซึ่งเขาเจ้าจะแจกให้ทุกคนเลยเนาะ แล้วสำหรับในส่วนของน้องอเล็กนะคะ เขาเจ้าก็จะแจกเป็นชุดของเล่นเป็นกระเป๋า สมุดนิทานระบายสีอย่างของเด็กนะคะ แล้วในการนั่งเครื่องเนาะของเฮาแบบว่าเป็น3เบาะติดกัน ซึ่งเฮามานำกันเขาก็จะจัดให้นั่งนำกันนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าผู้ใดมาสองก็จะแบบว่าให้นั่งสองคน แล้วก็จะเว้นที่ว่างไว้นะคะ จังคนข้างๆเนาะนี่ที่ถัดไปน่ะมี2เบาะนะคะเพิ่นก็นั่งคนเดียวเพราะว่าเพิ่นมาคนเดียวนะคะ ซึ่งเขาเจ้าจะจัดเว้นระยะห่างในการนั่งนะคะ เพื่อป้องกันโรคระบาดที่เกิดขึ้นเนาะเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋านะคะ เป็นเป้สามารถใส่ของได้ด้านในเนาะเป็นสีสันน่ารักมากๆเนาะเป็นการ์ตูนนะคะของเด็กๆนะคะถูกใจน้องอเล็กหลายค่ะ ทุกคนก็จะได้รับแบบนี้นะคะ เด็กน้อยเนาะ กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่นมักก็คือแบบนี้แหละเป็นจอนี่นะคะ ก็จะมีหนังมีฟังเพลงให้นะคะ แล้วจะมีรายการทีวีต่างๆให้สำหรับผู้ใหญ่สำหรับเด็กน้อยเขาเจ้าก็แยกหมวดหมู่ไว้ให้อย่างดีเลยเนาะแล้วก็มีหูฟังให้ใช้เพื่อจะบ่เป็นการรบกวนคนอื่นนะคะ ซึ่งก็แบบว่าเป็นกิจกรรมเล่นแบบเพลินๆเนาะถ้าใครบ่เบิ่งก็สามารถนี่แหละ มี เครื่องบินนะคะ ให้เบิ่งรายละเอียดเนาะว่าเราจะไปไสเดินทางไปไหนแล้วก็ปลายทางเราจะมีหยังแหน่เขาเจ้าก็จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แล้วที่ขึ้นในจอที่เห็นก็คือแบบเขาจะมีแผนที่ในการเดินทางให้เราเบิ่งอยู่ตลอดเวลานะคะ ในจอตอนนี้ก็คือเป็นสนามบินเวียนนาเนาะที่เรานั่งอยู่ตอนนี้แหละ แล้วก็จะมีเมืองมีหยังรอบๆนะคะ มีประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็มีเส้นทางไหนแน่ที่เราจะขับผ่านเนาะที่เราจะผ่านไปเพื่อที่จะไปยังสนามบินดูฮานะคะ ต่างๆนี่เราก็สามารถเลือกเบิ่งเลือกเฮ็ดกิจกรรมได้ต่างๆเลยนะคะสำหรับในจอนี่เนาะทริปที่เราจะไปนะคะเส้นทางในการเดินทางมีให้เลือกมากมายเลยเนาะนี่ แล้วก็ ไปทางเขามีสถานที่ท่องเที่ยวมีโรงแรมมีหยังแหน่เขาเจ้าจะแนะนำไว้ในนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นอิหยังที่ดีมากๆเนาะ สะดวกสบายค่ะเบิ่งแก้เพลินไปนะคะฆ่าเวลาไปเนาะดีกว่านั่งแบบเหงาๆนะคะ แก้เซ็งไปค่ะ หลังจากที่เครื่องบินบินขึ้นได้สักพักหนึ่งเนาะเราก็พนักงานก็มีอาหารมีน้ำมาเสิร์ฟให้เรานะคะ ซึ่งน้ำและเครื่องดื่มต่างๆ ก็จะมีให้เราเลือกเนาะน้ำเปล่าชากาแฟนะคะบ่ว่าจะเป็นไวน์เป็นอิหยังก็แล้วแต่นะคะ ต่างๆ คือเขาจะเอามาเสิร์ฟให้เราฟรีนะคะ เราก็สามารถเลือกดื่มได้ตามความต้องการเนาะแล้วก็จะมีขนมให้ด้วยนะคะ
1, 2, 3, 4.
ในส่วนของน้องอเล็กกินขนมดื่มน้ำเรียบร้อยแล้วก็เล่นเกมเบิ่งการ์ตูนหยังนู่นนี่นั่นไปนะคะ แล้วเดี๋ยวสักพักเขาเจ้าก็จะมาเสิร์ฟอาหารค่ำนะคะ และนี่ก็เป็นอาหารค่ำของเฮานะคะ แม่จ๋าเลือกเป็นข้าวแล้วก็เป็นแกงกะทิอกไก่นะคะให้น้องอเล็กเนาะแล้วก็จะมีสลัดผลไม้นะคะ สลัดผักอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำสลัดแบบเหมือนเป็นอะโวคาโดนะคะ สีเขียวๆเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นขนมนะคะของหวานนะคะ แล้วก็ถัดไปนั่นก็จะเป็นขนมปังค่ะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นอาหารชุดหนึ่งสำหรับ1คนเนาะแต่ว่ารายการอาหารเขาเจ้าก็จะมีให้เลือกประมาณ3อย่างนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่าให้อีก1ขวดนะคะ
เอากินกินลูกกิน
อีกสักพักนะคะเฮาจะถึงปลายทางของเฮาแล้วเนาะเดี๋ยวก็ได้ลงแล้วค่ะ ตอนนี้เฮาก็ถึงปลายทางแล้วเนาะเครื่องกำลังร่อนลงนะคะ เห็นภาพบรรยากาศสวยๆก็เลยเก็บมาฝากพี่น้องค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ เป็นช่วงหัวค่ำนะคะสำหรับ ประเทศกาตาร์นะคะ และตอนนี้เฮาก็ลงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กำลังย่างเล่นอยู่ในสนามบินโดฮานะคะ ซึ่งเฮาจะรอเวลาเพื่อที่จะเปลี่ยนเครื่องตรงนี้นะคะ ต่อไปยังภูเก็ตนะคะ ตอนนี้เฮาก็เช็คอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังย่างเข้าไปขึ้นเครื่องเนาะน้องอเล็กฟ้าวหลายแลนก่อนเลยค่ะ ตื่นเต้นค่ะนะคะ สนามบินโดฮาเป็นสนามบินที่ใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ผู้คนหลายมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังเนาะ และตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เช่นเคยเนาะสำหรับเด็กๆนะคะ เขาก็จะมาแจกของเล่นคือเก่าเนาะแล้วก็มีกระเป๋าให้แล้วก็มีชุดของเล่นให้เด็กน้อยคือเก่านะคะ แล้วเดี๋ยวสักพักนะคะ เขาเจ้าก็จะมาแจกอาหารแจกเครื่องดื่มวนไปเนาะคือจังที่แม่จ๋าเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอันก่อนนั่นแหละนะคะ จะเหมือนกันนั่นแหละเนาะแล้วเดี๋ยวจังไหนเราไปเจอกันที่ภูเก็ตค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ถึงโรงแรมถึงที่พักของเราแล้ว อันนี้เป็นภาพบรรยากาศรอบๆของโรงแรมเนาะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ ที่พักของเราก็อยู่ติดทะเลเลยนะคะ หลังจากที่เราลงเครื่องที่สนามบินขอบอกว่าบรรยากาศแบบคึกคักมากเนาะเจ้าหน้าที่เยอะมากๆนะคะ ที่มาคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ สิ่งแรกที่เราจะเจอนะคะ คือเจ้าหน้าที่จะบอกให้เราเตรียมเอกสารนะคะ ว่าต้องมีเอกสารอะไรบ้างที่จะต้องเตรียมนะคะ เพื่อที่จะไปตรวจ test นะคะโควิดเนาะในด่านต่อไปค่ะ ซึ่งด่านต่อไปของเราก็คือจะเป็นด่านที่เราออกจากสนามบินนะคะพอหลังจากออกสนามบินแล้วก็จะไปเจออีกด่านหนึ่งก็คือ เป็นด่านที่เราจะต้องไปรับชุดตรวจนะคะ เพื่อจะไป test โควิดนะคะ พอเรามาเจอด่านสุดท้ายแต่บ่ท้ายสุดนะคะ คือแบบว่า test โควิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปยังด่านด้านนอกสุดเนาะเพื่อที่จะไปขึ้นแท็กซี่นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการว่าเราจะไปหาดไหนโรงแรมไหนนะคะ บอกเขาแล้วเขาก็จะชี้ให้เราไปขวาไปซ้าย ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของโรงแรมหรืออะไรนะมารออยู่นะคะ ซึ่งทุกด่านนะคะ เจ้าหน้าที่เยอะมากนะคะ คอยยืนให้บริการนะคะ แล้วก็เราสามารถสอบถามหรืออะไรต่างๆได้นะคะ ซึ่งพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยดีมากๆนะคะ แล้วแม่จ๋าขอบอกว่าในการตรวจโควิดเนาะที่ว่าแหย่เข้าจมูกนะคะแม่จ๋าขอบอกว่าเจ้าหน้าที่มือเบามากๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ล้วงลึกล้วงอะไรมีเลือดไหลเลือดออกเหมือนที่แบบแม่จ๋าเคยอ่านเจอนะคะ หรืออะไรหรือแบบว่าในหลายๆคนที่มาบอกต่อสู่ฟังอย่างประมาณนี้เนาะเพราะว่าด้านนี้แม่จ๋ากังวลมากๆนะคะ แต่ว่าทุกด้านก็แบบว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะบ่มีอิหยังให้กังวลเหมือนที่ได้ยินข่าวลือมาเนาะแต่ว่าอาจจะเป็นบางคนหรือเปล่าแม่จ๋าก็บ่แน่ใจแต่ว่าเจอกับตัวเองคือประทับใจมากๆนะคะ แล้วสิ่งที่แม่จ๋าเจอคือแบบว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เจ้าหน้าที่มือเบานะคะ ไม่ได้ล้วงลึกไม่ได้มีเลือดไหลหรืออะไรเนาะแล้วป๊าป๊าก็โอเค แล้วน้องอเล็กก็โอเค ทุกสิ่งทุกอย่างโอเคมากค่ะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่มากนะคะ ที่ปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดี
Ja.
แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมากๆค่ะ ประทับใจมากๆค่ะ แล้วยิ่งมาเจอที่พักของเฮาคือแบบป๊าป๊าประทับใจมากค่ะ ได้ยินเสียงทะเลนะคะ อยู่ใกล้ชิดทะเลเลยเนาะ และนี่เป็นเมนูรอบค่ำของเราเนาะซึ่งเป็นเมนูมื้อแรกนะคะ ที่เรามาถึงประเทศไทยเนาะของป๊าป๊าเป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะคะ แล้วก็มีไก่ทอดหาดใหญ่ แล้วก็มีไก่ทอดกระเทียมราดข้าวนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถออกไปไหนได้เนาะต้องอยู่ในห้องรอผลออกนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่ารอประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ ที่นี่นะคะเฮากะรอประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ เวลาประมาณ 2 ทุ่มนี่แหละเจ้าหน้าที่ก็โทรมาแจ้งว่าผลตรวจออกแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนปลอดภัยดีนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราก็สามารถออกข้างนอกได้เนาะ แต่ว่าเมนูอาหารในมื้อนี้นะคะ ไก่ทอดกระเทียมราดข้าวคืออร่อยมาก แต่ว่าไก่ทอดหาดใหญ่นะคะแม่จ๋าขอตินิดนึงว่าเขามีกลิ่นนะคะ เหมือนไก่จะไม่สดเนาะแล้วกับป๊าป๊านะคะ ในส่วนของเบอร์เกอร์ป๊าป๊าก็คือป๊าป๊าบอกว่าไม่สดเหมือนเบอร์เกอร์เนื้อข้างในน่ะคือไม่สดไม่โอเคเนาะนั่นแหละ แล้วทีนี้นะคะเมื่อคืนก็คือป๊าป๊าท้องเสียแล้วก็อ้วกนะคะ น่าจะเป็นจากการกินเบอร์เกอร์แหละ เพราะว่าป๊าป๊าไม่ได้กินอย่างอื่นเลยเนาะแล้วแม่จ๋ากับน้องอเล็กกับปกตินะคะ เพราะว่าบ่ได้กินเบอร์เกอร์กับป๊าป๊านะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ จากโรงแรมที่พักของเราเนาะนั่งกินอาหารเช้าไปฟังเสียงคลื่นทะเลไปนำนะคะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะคะ เส้นหมี่ลูกชิ้นปลานะคะแซ่บมากๆค่ะบ่ต้องปรุงเลยนะคะ แล้วก็อาหารเช้าเขาเจ้าจะมีหลากหลายมากๆเนาะแต่ว่าแม่จ๋าก็บ่คิดอยากนะคะ ก็กินแต่แค่นี้เนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวยำของเมืองภูเก็ตเลยนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่ทางโรงแรมแนะนำเนาะแม่จ๋าก็เลยต้องตักมาซิมนะคะ ซึ่งสีสันสวยงามแล้วก็แซ่บมากๆนะคะ มีกลิ่นของผักแพรวด้วยเนาะ ในส่วนอาหารและก็เครื่องดื่มต่างๆนะคะ ทางโรงแรมก็มีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยเนาะก็เลือกเอาตามชอบเลย แต่ว่าแม่จ๋าก็เลือกเอามาแค่นี้แหละนะคะ ในส่วนของป๊าป๊านะคะ อาการท้องเสียก็บ่ดีขึ้นเนาะป๊าป๊าก็ดื่มแต่กาแฟแล้วก็ดื่มน้ำผลไม้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเฮาตะกี้ย่างไปเบิ่งร้านขายยาข้างๆได้ล่ะเพิ่นบ่ทันเปิดเนาะแล้วก็เดี๋ยวป๊าป๊าก็จะกลับขึ้นห้องนะคะ มานอนพักผ่อนก่อนถ้าเกิดว่าอาการบ่ดีก็เดี๋ยวจะ ลงไปร้านขายยาหรือบ่ซั้นก็ไปหาหมอนะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งอาการอีกสักพักหนึ่งเนาะ แล้วท้ายคลิปนี้นะคะแม่จ๋ากะขอให้ FC ของแม่จ๋าทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้นะคะแม่จ๋ากะขอจบไปแค่นี้ก่อนเนาะ จั่งใดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ